จุดเริ่มต้นของความคิดที่ดี สิ่งดีย่อมเป็นไปตามทฤษฎีการที่ทุกคนจะนำไปสู่ความสำเร็จในชีวิตได้ในทันทีที่เรื่องราวงานประสบความสำเร็จหรือความสัมพันธ์ แต่การที่จะช่วยให้ตนเองพบว่านั่นมักจะเหมือนกับสร้างกรอบในการก้าวไปสู่ความสุข ในท้ายที่สุดหลีกเลี่ยงที่จะมองข้ามจากความทุกข์โดยเริ่มจากใจเราที่ทำให้ความสุขเกิดขึ้นอย่างแท้จริงให้กับตัวเองได้อย่างยั่งยืนก็สามารถตั้งทิศทางให้ถูกทิศทางได้ แล้วเราจะปรับความคิดของเราไปในทิศทางต่างๆ ต่อไปเราจะพบกับความสุขที่แท้จริง มาฟังไปพร้อมๆกันครับ ข้อที่หนึ่ง ปล่อยวางโดยไม่หยุดปัญหา เมื่อเจอกับปัญหาแล้วกอดมันแน่นจนเกินไป ก็จะยิ่งเพิ่มปัญหามากขึ้น และจะกลายเป็นสาเหตุของความผิด มืดบอดเพื่อแก้ว่าทำไมต้องวางความทุกข์ที่เจอลงบ้าง อาจจะทำให้ความเชื่อความจริงได้ชัดเจนขึ้น เพราะสุดแล้วคนเราจะมีความสุขได้อย่างไรก็ขึ้นอยู่กับใจของเรา สอง ความคิดแบบผู้ใหญ่ ทำแบบเด็ก ค้นพบความคิดที่จะเกิดขึ้นอีกครั้ง แล้วลองมาใช้เหตุผลในการคิด วางแผนล่วงหน้าเพื่อเตรียมการสะสมผลลัพธ์และความชั่วร้ายให้เหมือนผู้ใหญ่ ไปถึงขั้นตอนการดำเนินการจริงๆ อาจทำให้เหมือนเด็กที่กำลังเล่นสนุกกับสิ่งใหม่ๆ ไปพร้อมกับความคาดหวังในสิ่งตรงหน้าให้ออกมาให้ดีที่สุด ซึ่งรู้ผลลัพธ์กับสิ่งที่คิดก็ต่อเมื่อลงมือทำเท่านั้น สาม เมื่อมีปัญหาให้มองมาที่ตัวเองก่อน เวลาต้องทบทวนปัญหาอีกครั้ง ควรคำนึงถึงการกล่าวโทษของผู้อื่น เพราะนอกจากจะเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์แล้ว ยังคงทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับคนรอบข้างมีปัญหาด้วย ลองเปลี่ยนระบบสุริยะของคนอื่นมา มองที่ตัวเราก่อนดีกว่า หาจุดเริ่มต้นและต้นเหตุของปัญหา เพื่อให้เราจัดการได้อย่างตรงจุด ใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้ การปรับปรุงจุดรับสัญญาณของตัวเองเป็นครั้งแรกที่เราสามารถทราบได้ สุขต่อไป ต่อไปครับ สี่ อยู่กับปัจจุบัน คนเราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตที่ผิดพลาดได้ เพียงแต่ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เนื่องจากปัจจุบันคือสถานการณ์ที่เราจำได้มากที่สุด เพียงแต่คุณต้องก้าวเดินต่อไปอย่างมีสติที่จำเป็นในการลงมือทำแล้วคอยดูผลลัพธ์ที่คุณอาจจะ ห้า อย่าให้อารมณ์เป็นเวลาสติ สติคือสิ่งที่จะฉุดรั้งให้เราเกิดความยั้งคิดก่อนที่จะลงมือทำในส่วนหนึ่งของอารมณ์คือสิ่งที่เป็นจิตใจของเราให้ที่จะเกิดขึ้นโดยไม่มีความคิดว่าจะทำให้สติเกิดขึ้น สตาร์ทอารมณ์ได้อาจจะเริ่มต้นในใจเราออกได้ และสุดท้ายเราจะกลายเป็นผู้ที่ควบคุมสถานการณ์ให้ผ่านไปได้ดีที่สุด หก ถ้าจะคิดลบ การคิดลบบางส่วนในบางครั้งบางคราวจะช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันให้ร่างกายเกิดขึ้น แต่การคิดลบนั้นต้องมีความล่าช้า มองโลกในแง่ร้ายตลอดเวลา แต่ควรดึงเข้ามาในสถาปัตย์ที่น่ารังเกียจจะป้องกันตัวเองในการมองอนาคตข้างหน้า เพื่อตรวจสอบความผิดเพี้ยนได้ เจ็ด เมื่อคิดลบต้องจบด้วยการคิดบวก อย่างที่กล่าวไปเกี่ยวกับความคิดลบไม่ใช่เรื่องผิดครับ แต่ส่วนใหญ่จะต้องเติมสิ่งดีๆในตัวจิตใจให้มากกว่า แต่จะต้องพึ่งพาความจริงนี่คือความคิดบวก แค่สิ่งที่ผู้นำฝันเท่านั้น เพราะการคิดบวกปล่อยให้เราไม่จมอยู่กับปัญหา เมื่อเราคิดลบปล่อยให้มันป้องกันตัวเอง แล้วจะกลับมาคิดบวกเพื่อร้องไห้ต่อไปครับ แปด พัฒนาความคิดด้วยการเรียนรู้ คือการเรียนรู้ของตัวเองได้ดีที่สุดจากที่มาจากความตั้งใจหรือไม่และยิ่งทุกวันนี้โลกหมุนเร็วเท่าไหร่ที่เราจะปรับตัวและเรียนรู้ให้มากขึ้นเท่านั้น ลองเปิดหูเปิดตารับสิ่งที่เข้ามาในชีวิต สิ่งใดก็ตามที่ดึงดูดความสนใจของเรา ที่เราควรที่จะได้รับมากที่สุด เก้า จะมองคนอื่นและหันมามองที่ตัวเรา การที่คนเรามีแบบอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งสำหรับใครก็ตามที่เรื่องราวดีในการฟื้นตัวให้สามารถประสบความสำเร็จได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น กี่ชีวิตแล้วคนที่เราสามารถทำได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้น เพราะเราต้องกลับมา มามองตัวเองเพื่อคิดหาทางต่อไปว่าจะต้องให้ตัวเองได้พัฒนาต่อไปและจะทำได้เหมือนเดิม สิบ โกช เริ่มต้นทำสิ่งแรกที่ทำให้สามารถเกิดจนเกิดเป็นนิสัยติดตัว และที่สำคัญขึ้นไปเองได้ตามปกติเช่น ภาษาเก่งก็หมั่นฝึกฝนทุกวัน ฟังพูด การฟังผู้อ่านหนังสือหรือเนื้อหาบางส่วน เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าชีวิตในสภาจะเป็นอย่างไรกับสิ่งที่ทำให้เป็นไปตามนั้นทุกอย่างจะลงตัวไปเองครับ อย่างไงก็ตามที่ดีเป็นเพียงความคิดของหลายๆส่วน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการดำเนินการต่างๆที่เราปรับมุมมองของเรากับสิ่งตรงหน้าให้เป็นไปตามปกติแล้วเราจะสามารถดำเนินการได้ได้ดีและปราศจากความทุกข์ทรมานในใจเรา